สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาสอนใช้ลายน้ำเรืองแสงนะคะ ที่คลิปที่แล้วสอนไปเลยเนาะ ก็อย่างแรกให้ทุกคนไปหาไอ้ลายน้ำที่เราเคยทำไว้นะคะ กดที่โปรเจกต์มุมขวาล่างนะ แล้วเราก็ไปหาไอ้ลายน้ำที่เราทำไว้เลยเนาะ เดี๋ยวเราของเราก็เป็นอันแรกเลยเนาะ ก็ต่อไปนะคะ ให้ทุกคนคลิกที่สีเหลืองนะคะ จากนั้นให้ทุกคนคลิกตรงนี้หนึ่งครั้งนะคะ กดคัดลอกหนึ่ง layer นะคะ จากนั้นกดกลับมุมขวา เอ้ย มุมซ้ายได้เลยนะคะ กดออกไปเลย จากนั้นนะคะเราก็ไปกดบวกวิดีโอไปใส่ลายน้ำนะคะ กดบวกได้เลย แล้วก็ปรับขนาดหน้าจอตามความต้องการของทุกคนเลยเนาะ ความละเอียดอัตราเฟรมก็เอาตามที่มือถือของท่านผู้ชมรับไหวเนาะ จากนั้นก็กดสร้างโปรเจกต์ได้เลย จากนั้นก็กดบวกนะคะ จากนั้นก็เลือกที่สื่อนะคะ แล้วก็ไปหารูปที่ต้องการใส่ลายน้ำได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างเป็นรูปนี้เนาะ จากนั้นก็ขยายรูปให้เต็มนะคะ จากนั้นเราก็กดตรงนี้หนึ่งครั้งนะคะ จากนั้นกดวางหนึ่ง layer นะคะ จากนั้นเรากดที่สีเหลืองหนึ่งครั้งนะคะ แล้วเราก็เลื่อนวางตำแหน่งของตัวหนังสือไว้ตามที่ทุกคนต้องการเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างไว้ตรงนี้นะ โอเค แค่นี้ก็จะได้แล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ